สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเชฟข้างถนนนะครับวันนี้บอยจะมาบอกอ่าเคล็ดลับนิดนึงนะครับมีคนเนี่ยถามบอยกันเข้ามาเนาะเกี่ยวกับปาท่องโก๋นะทุกคนว่า แป้งนวลคือแป้งอะไรและใช้ทำอะไรวันนี้บอยมีคำตอบเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะแต่ก่อนจะไปฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับแป้งนวลนะทุกคนที่ทุกคนเคยได้ยินนะครับในภาษาการเรียนปาท่องโก๋หรือการทำขนมปังต่างๆนะครับทุกคนก็จะได้ยินคำนี้นะครับคำว่าแป้งนวลนั่นเองนะครับแป้งนวลในศัพท์ของทางปาท่องโก๋เนี่ยนะครับก็คือแป้งที่เราใช้ทำปาท่องโก๋นั่นแหละแต่แค่ว่ามันเป็นแป้งที่ยังไม่ได้ผสมอะไรเลยนะครับมีหน้าที่ในการทำให้ตัวปาท่องโก๋นะครับไม่ติดกันนะครับเวลาทอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราทาแป้งนวลลงไปที่ตัวปาท่องโก๋เนี่ยทำให้ตัวปาท่องโก๋เนี่ยมันไม่ติดกับมือของเรานะครับทำให้เราทำงานได้มาง่ายขึ้นนะครับสำหรับแป้งนวลเนี่ยก็มีด้วยกันหลายชนิดมากมายนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแป้งสาลีนั่นแหละทุกคน ส่วนวิธีการใช้ก็คือการนำแป้งนวลเนี่ยมาโรยเนาะบนตัวของแป้งปาท่องโก๋ก่อนที่เราจะนำตัดมาเป็นตัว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 เนาะนะครับแป้งนวลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆอยากใช้ยี่ห้ออะไรนะครับมีหลายยี่ห้อในท้องตลาดนะครับเน้นว่าให้เป็นแป้งสาลีนะครับอย่างเช่นพวกถ้าเพื่อนๆทำปาท่องโก๋จากแป้งดาวฟ้าเพื่อนๆก็ใช้แป้งนวลนะครับจากแป้งดาวฟ้าก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆใช้แป้งปาท่องโก๋จากแป้งฮกแดงนะครับก็ใช้แป้งนวลจากแป้งฮกแดงได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆใช้แป้งว่าวนะครับก็ใช้แป้งนวลจากแป้งว่าวเลยก็ได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้แหละทุกคน สำหรับ แป้งนวลที่ทุกคนสงสัยกันเข้ามาเยอะมากๆว่าแป้งนวลมันคือแป้งอะไรและต้องใช้ทำอะไรและต้องเป็นแป้งสาลีเท่านั้นใช่ไหมแนะนำเลยทุกคนว่าต้องเป็นแป้งสาลีเท่านั้นนะครับก็คือแป้งที่เรานำมาทำปาท่องโก๋นั่นแหละเพื่อนๆก็แค่แบ่งส่วนหนึ่งนะครับหรืออาจจะทำโลนึงแล้วอาจจะซื้อมาสองโลอีกโลนึงเราก็ทำใช้เป็นแป้งนวล บอยเน้นย้ำอย่างนี้นะว่าเวลาใช้แป้งนวลเพื่อนๆอย่าใช้เยอะนะครับก็คือแค่โรยแค่พอไม่ให้อ่าตัวปาท่องโก๋หรือว่าแป้งปาท่องโก๋เนี่ยติดกับมือของเรานะครับเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราใช้แป้งนวลเยอะจนเกินไปเนี่ยหนึ่งเลยนะครับจะทำให้ อ่าตัวปาท่องโก๋เนี่ยแข็งได้นะครับสองนะครับก็คือน้ำมันที่เราลงอ่าสำหรับไปทอดปาท่องโก๋นะครับพอเราทอดด้วยแป้งนวลที่ปริมาณมากๆนะครับผงแป้งที่มันติดอยู่กับตัวปาท่องโก๋เนี่ยมันก็จะหล่นไปที่น้ำมันนะครับจะทำให้น้ำมันของเราเนี่ยดำเร็วมากๆเลยนะทุกคนและจะทำให้ปาท่องโก๋เราไม่น่ากินด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเราจะต้องเสียเงินเปลี่ยนน้ำมันในการทอดปาท่องโก๋บ่อยมากๆนะครับนี่ก็เป็นทริคอีกหนึ่งทริคนะว่าอย่าใช้แป้งนวลเยอะจนเกินไปนะครับ ส่วนข้อสามนะครับที่ไม่แนะนำว่าต้องใช้แป้งนวลเยอะจนเกินไปนะครับ ก็คือจะทำให้ตัวปาท่องโก๋ของเราเนี่ยไม่ฟูได้นะครับ เพราะว่าแป้งนวลเนี่ยเวลามันไปจับกับแป้งปาท่องโก๋ของเรานะครับ มันจะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อของปาท่องโก๋เนาะเวลาเราตบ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 หลายๆรอบเนี่ยมันก็จะซึมซึมซึมทำให้แป้งที่เราอาอาจจะหมักไว้พอดิบพอดีแล้ว พอเจอโดนแป้งนวลไปปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนมันแห้งเหมือนมันเหมือนมันแบบแข็งขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ตัวปาท่องโก๋ของเราเนี่ยไม่ค่อยจะฟูด้วยนะทุกคน เพราะฉะนั้นในการทำแป้งปาท่องโก๋นะครับ แนะนำว่าให้ใช้แป้งนวลที่พอเหมาะนะครับโรยแค่ไม่ให้ติดมือนะครับ แค่นี้นะครับทุกคนก็จะได้ปาท่องโก๋ที่อร่อยแน่นอนแล้วนะครับสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการทำปาท่องโก๋นะครับ ก็สามารถสอบถามบอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวบอยจะพยายามตอบให้นะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆจากที่การทำปาท่องโก๋จากบอยที่เคยทำมานะครับ ก็มาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ลองไปใช้และลองไปทำกันดูนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ